ผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดต ห่านน้อยนะครับตอนนี้ลูกห่านนะครับออกมาเพิ่มอีกแล้วนะครับตอนนี้เรามีลูกห่าน6ตัวนะครับที่ยังรอผู้ใหญ่ใจดีนะครับมา รับไปเลี้ยงนะครับก็ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้ปลาของเราเริ่มโตแล้วนะครับมันได้เสียงฝีเท้าเนี่ยเขาก็จะขึ้นมานะครับเนี่ยครับเห็นไหม นะครับก็มีปลาหมอปลานิลนะครับปลาทับทิมนะครับ แต่ปลาทับทิมเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะครับเขาไม่ขึ้นมาเลยนะครับ มันน่าจะอยู่ใต้โอ้นั่นเห็นแวบๆมันเริ่มโตนะครับ แต่ปลาทับทิมเนี่ยผมเห็นแค่2ตัวนะครับปล่อยไปเป็นร้อยนะครับปลาทับทิม เดี๋ยวดู ให้ดูครับเนี่ย ตัวนี้เป็นใบไม้นะครับที่มันตกลงมาจากเนี่ยครับต้นนะครับ ตัวมันขึ้นมาแล้ว หิว ปลาหมอเนี่ยโตไวพอได้ครับเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไข่โยนให้ครับ ครับ นี่ครับ เฮ้ยปลาทับทิมมาแล้วนู่น ยังงงอยู่ว่าปลาทับทิมไหม เนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมอันนี้กันครับ ลูกห่านนะครับตอนนี้เขายังไม่ออกจาก รังนะครับเพราะว่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คาดว่าจะออกอีกเยอะนะครับ มันมีประมาณ5ฟองนะครับไปดูกันครับ ควายก็อยู่ข้างหลังยังไม่มานะครับน้ำแห้งนะครับนี่ ตรงนู้นยังไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวต้องสูบน้ำมาจากข้างหลัง ควายไปไหน ควายอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ นี่ครับไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ตอนนี้พวกห่านมันเข้าไปในคอกแล้วเข้าไปในเล้ามันแล้วไปดูนะครับ นี่ครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ นี่ครับ แม่ห่านตัวนี้ครับที่ตก เดี๋ยวเราไปดู นี่ครับ นี่ครับลูกห่านน้อยออกมาแล้ว นี่ใกล้ๆออกหรือเปล่า น่าจะตายครับตัวนี้ ตายครับตายโคมครับ ออกไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตายครับ ออก1ตัวนะครับโอ้โหเข้ามาอยู่ข้างในไม่ได้ครับร้องดังครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห่านน้อยนะครับดูครับ 6ตัวนะครับห่านของเรา โอ้เสียงดังมากครับ ก็สำหรับห่านน้อยนะครับ มี6ตัวแล้วก็ออกมาเมื่อกี้ครับ ที่เราเอาแม่ห่านขึ้นมานะครับ ก็มี1ตัวนะครับ1ตัวที่ออกมาแล้ว แล้วก็ ที่ผมหยิบไข่ขึ้นมาครับ มันมีที่ตายโคมนะครับ คาดว่าจะตายโคมนะครับ1ตัวนะครับ ไม่ออกนะครับนู่นครับควายอยู่นู่น ข้างหลังนะครับ กินหญ้าอยู่ข้างหลัง อยู่นู่นครับ เดี๋ยวเขาถึงเวลาเขาจะกลับมาเองนะครับ เนี่ยคอควาย ไป เดี๋ยวพาไปดูเด็กๆนะครับ ฝั่งนี้กัน นี่อัปเดตเป็ดบาบารี่ให้ดูครับ ฝั่งนี้ก็มีเป็ดมาเล่นน้ำนะครับ น้ำบ่อควายนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มอากาศร้อนแล้วนะครับ พวกไอ้ ต้นไม้ก็เริ่มแห้งนะครับ ตรงนี้เป็นเป็ดบาบารี่นะครับ แล้วก็พวก ไก่ต๊อกนะครับ อยู่เนี่ย ไก่ต๊อกออกมาละ ไก่ต๊อกจะอยู่นี่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นอีกประมาณ 6-7 ตัวนะครับ มีประมาณ10 กว่าตัว แต่ช่วงนี้เขายังไม่ไข่นะครับ คือผมหาไข่เขาไม่เจอนะครับ น่าจะยังไม่ไข่นะครับ ไก่ต๊อก ออกมาเร็ว งัวอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบริเวณที่เราจะทำบ่อแหนเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แปลงผักนะครับ เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปลูกหญ้าหมดเลยครับ ต้องสูบน้ำมาครับ พาไปดูพวกไก่งวงกับเป็ดบาบารี่ฝั่งนู้นด้วยครับ คือเสียดายห่านตัวเมื่อกี้นะครับ มันเจาะออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเขา ออกไม่ได้หรือยังไงนะครับ มันตายนะครับ ตายคาไข่หนึ่งตัวนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ผมจะเอาผ้าดำมาปูนะครับ แล้วก็มัด ข้างบน อันนี้ทำวันนี้ครับ มัดข้างบน ทำเป็นบ่อเลี้ยงแหนนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้ อันนี้ขุดเอานะครับ ก็ลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับสำหรับบ่อแหนนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงผักเล็กๆของผมเองนะครับ นี่ ก็ได้กินไปเยอะเหมือนกันนะครับ เคลนี่ก็ได้กินนะครับ เนี่ย มันก็มีบางต้นที่หนอนลงนะครับ ก็เก็บประจำอันนี้ต้นหอมนะครับ กินได้เลยครับ เนี่ยครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ก็มีพวกเนี้ยมาคุยนะครับ พวกหมาผมเนี่ย นี่ผักชีครับ งามพอใช้ได้นะครับ ขายไล่เต้า นู่นครับงัวอยู่นู่นครับ มัดไว้นะครับ มัดกินหญ้าอยู่ แล้วก็มีต้นกล้วย กล้วยนี่คือเป็นกล้วยอันนี้ครับ เขาเรียก กล้วยหอมเตี้ยมั้งครับ เป็น กล้วยปั้มนะครับยายทายเรียกกล้วยปั้มเขาแบบ เขาต้นไม่สูงนะครับ แล้วก็เครือใหญ่มากนะครับ ผมเอามาปลูกให้5ต้น เอามาจากบ้านยายทานะครับ นี่ก็เป็นใบด่างนะครับ นี่มันด่างเองมันนะครับ เนี่ยด่างเกือบทุกต้นเลย มันเป็นเพราะว่าเราขุดมามั้งครับ เนี่ยแหนเนี่ยก็เดี๋ยวปล่อยให้แพร่อีก บ่อแหนนี่ก็ทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะ ลงคลิปวิธีการทำบ่อแหนนะครับ ว่าเอาอะไรใส่ไปในน้ำนะครับ ครับสระนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวิทน้ำแล้วก็เดี๋ยวจับปลานะครับ ตรงนี้มีปลานะครับ มีปลาหลายพอใช้ได้นะครับปลานิลปลาดุกนะครับ เนี่ยผมจะสูบน้ำเนี่ยมาใส่บ่อแหนผมเนี่ยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะ มาแนะนำวิธีการทำบ่อแหนนะครับ พามาชมฝั่งนี้เป็ดบาบารี่โอ้โหดู เนี่ยงัวชนครับเราคอกนะครับ งัวชน นี่ครับเป็ดบาบารี่เดี๋ยวพาไปดูไก่ตรงนู้นนะโตแล้วครับ เป็ดบาบารี่ของเราอยู่ฝั่งนี้ประมาณ10 กว่าตัวนะครับ ก็ใกล้จะไข่แล้วนะครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้ครับ ดูเหมือนว่าจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับปะปนกันไปนะครับ กินอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย บินขึ้นข้างบนเป็ดบาบารี่นี่เป็นเป็ดที่บินนะครับ บินสูงบินไกลหากินไปเรื่อยนะครับ แต่ของผมเนี่ยเขาได้กินตรงนี้ดีเขาก็เลย ไม่ออกไปไกลนะครับ ไหนฮะไม่เต้า ไม่อะไรวะฮะตามนะครับตาม ไอ้โชคก็มา เต้าหวย เฉาก๊วย หายไปไหนอีกวะ มันนี่ หายไป ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูไก่ที่ผมจะทำสายครับ เดี๋ยวแวะดูนกยูงกันก่อนครับนกยูงของเราก็ยังไม่ไข่นะครับ ถึงตอนนี้นะครับ ก็คาดว่าเร็วๆนี้ครับเพราะว่าของน้องเขาไข่ไปแล้วนะครับเขาไข่ไปได้ 6-7 ฟองแล้วครับ ของผมนี่ยังเงียบอยู่เลยนะครับ อาหารก็อัดเต็มที่นะครับ นี่ทั้งแหนทั้งอาหารเม็ดนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ ว่าเมื่อไหร่เขาจะไข่นะครับ แต่ถ้าไข่ชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเชื้อแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเต็มวัยนะครับ เต็มวัยที่จะผสมแล้วนะครับ คราวที่แล้วนี่อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ พาไว้ดูแปลงผักสักหน่อยครับ ที่ปลูกไว้นะครับนี่ ผักก็เริ่มโตกินได้บางส่วนแล้วนะครับ บางส่วนกินได้แล้ว นี่ก็เป็นพวกผักสลัดนะครับ พวก cos นะครับ green oak red oak นะครับ แล้วก็พวก อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็ลืมยี่ห้อไปแล้วครับ ลืมสายพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็พวกกระหล่ำมะเขือนะครับพาไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่ครับ อันนี้ก็หญ้าจะชุกๆชุ่มๆหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ได้ถอนหญ้านี่ถอนหญ้าไปแล้วนะครับนี่ กินได้แล้วนะครับ พวก cos นะครับ สลัด cos อันนี้เมื่อกี้เปิดน้ำไว้นะครับมีน้ำนอน เนี่ยครับ green red oak นี่ red oak นี่ green oak นะครับ cos นะครับ กระหล่ำปลูกใหม่ปลูกเพิ่มนะครับนี่มะเขือครับโอ้ยมะเขือ พริกเนี่ยครับพริกนี่ ตายไปมันก็มีนะครับนี่กระหล่ำครับไม่รู้จะห่อหรือเปล่านะครับกระหล่ำ คือพวกนี้ถ้าได้น้ำปุ๊บหญ้าก็จะขึ้นตามนะครับ ไปครับไปดูเด็กๆกันครับ แปลงผัก ก็ปลูกไว้พอได้กินนะครับ เหลือก็แจกจ่ายนะครับเก็บขายบ้างนะครับ น่าจะเร็วๆนี้ก็จะได้กินแล้วครับ โหแต่หญ้าเยอะพอสมควรเลยครับมันต้องถอนตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้นะครับจะถอนหญ้านะครับถ้าเราปล่อยไว้นานนะครับรากเขาจะเยอะนะครับหญ้าแล้วคราวนี้จะถอนยากนะครับคราวนี้ นี่ครับไว้ดูเป็ดอีเหลียงกันสักหน่อยครับโอ้โหโตไวมากนะครับดูครับ นี่ครับ หิวตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ข้างนอกแล้วครับมันเริ่มโตแล้วครับ เนี่ยครับดูครับ เปิดนี่ก็คอยจะออกมาเลยนะครับ อายุก็ประมาณน่าจะเกือบเกือบเดือนนะครับน่าจะถึงแล้วมั้งครับเดือนนึง ตัวเขาโตครับดู เนี่ยครับ โอ้โหเต็มเหนียงครับกินอาหารไปเมื่อกี้เนี่ยครับ กินแล้วยังหิวอยู่นะครับ6ตัวครับที่ผมจะเก็บไว้เลี้ยงนะครับ นี่ครับพามาดูตรงนี้ครับเนี่ยเริ่มโตแล้วดู พี่เต่าของเราก็ไปกินผักกินน้ำครับ จะมีอันนี้ให้กินนะครับพวกผักบุ้งนะครับเศษผักต่างๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ประมาณ2 เดือน3 เดือนนะครับ2 เดือน1 เดือน2 เดือน3 เดือนประมาณนี้ครับ ก็มีบาพลีมัดล็อกนะครับมีโรสไอแลนด์เลสนะครับแล้วก็ เล็กฮอนนะครับตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวนะครับเล็กฮอน ก็มีนกเป็ดน้ำนะครับนี่ อันนี้นี่คืออายุประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับนกเป็ดน้ำเนี่ยมันรุ่นเดียวกับเป็ดบาร์บารี่ที่อยู่ข้างนอกนะครับ คือนกเป็ดน้ำตัวเขาจะไม่โตนะครับ เนี่ย ก่อนหน้านั้นนะครับมีทั้งหมด3ตัวนะครับนกเป็ดน้ำที่เราได้นะครับ ก็มีพี่เขาไปไถนาไถไร่นะครับแล้วก็คราวนี้ เขาไปเจอไข่นะครับเขาไม่รู้ว่าไข่อะไรเขาเห็นว่าผมมีตู้ฟัก เขาก็เลยเอามาให้นะครับมาให้ฟักดูปรากฏว่ามันออกมาเป็นนกเป็ดน้ำนะครับผมไม่ได้ไปล่ามานะครับก็คือ อันนี้เขาเอามาให้ฟักนะครับแล้วคราวนี้ผมก็เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับบินหนีไป1ตัวนะครับแล้วก็ตาย1ตัวนะครับ เนี่ยก็เหลือตัวเดียวนะครับไม่รู้จะทำยังไงก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับนี่ พวกนี้ก็เก็บทำสายพันธุ์ต่อไปนะครับอาจจะเลี้ยงไว้กินไข่บ้างนะครับ พวกนี้ก็กินอาหารไปเมื่อกี้นี้นะครับกำลังจิกไซส์กันอยู่ครับ จิกไซส์หาอาหาร นี่ครับเสียงขันของไก่ครอสบิดนะครับ ไก่ครอสบิดยังไม่ได้แยกสักทีเลยครับ ข้างนอกนะครับ ยังไม่ได้ซ่อมเล้านะครับ เพราะว่าวัวมันชนนะครับ นี่พี่บุญรอดก็คุมฝูงอยู่นะครับ ข้างนอกนะครับ ใช่ไหม นี่ผู้ติดตามผมเองนะครับ มันนี่ไม่ค่อยติดตามแล้วครับ เท้าเท้า ครับวันนี้ก็พามาดูห่านน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาอีกแล้วนะครับห่านน้อยนะครับ ตอนนี้เราได้7ตัวแล้วนะครับห่าน ใครสนใจห่านนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับห่านน้อยตัวละ300นะครับห่าน ประมาณ2สัปดาห์นะครับ ตัวละ300นะครับ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งก็คิดเป็นกล่องนะครับ ประมาณกล่องละ500นะครับ ค่าส่ง ก็คือค่าส่งผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะครับ ผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับ บางคนบอกค่าส่งแพงนะครับ ไม่ไหวค่าส่ง ก็คือค่าส่งเนี่ยเขาบริษัทเขาเป็นผู้กำหนดค่าส่ง มาแบบนี้ตั้งนานแล้วนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการขนส่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีลูกไก่นะครับ พวกบาพรีมัดล็อกนะครับ มี เล็กฮอนนะครับ มี ออตตาล็อปนะครับ แล้วก็บราม่านะครับ ก็มีคนจองปากเปล่าไว้อยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครพร้อมก็ขายเลยนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม